สวัสดีครับทุกคนครับ ผม ToppJirayut นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่ที่ Bitkub M Social นะครับ แล้วก็อยู่กับทุกคนวันนี้นะครับ คนแรกเลยก็คือคุณกิ๊กนะครับจาก หนึ่งสองเก้า Museum นะครับอ่าคนที่สองนะครับคือคุณพีชนะครับจาก The Art Auction นะครับ คนที่สามนะครับคุณออฟของเราเองนะครับ ซี อี โอ ของ Bitkub Blockchain Technology นะครับ แล้วคนสุดท้ายนะครับคุณต้นสกลกรนะครับ Chairman ของ Bitkub นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรานะครับก็เป็นครั้งแรกเลยที่จะมาเปิดตัว Bitkub เอ็น เอฟ ที Gallery นะครับ บวกกับจับมือกับ หนึ่งสองเก้า Museum ที่ผสมผสานระหว่าง Physical Painting กับ Digital Painting เข้ามาร่วมกันนะครับ ที่เราจะมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ ที่จะมาปฏิวัติวงการภาพวาด แล้วก็ช่วยสร้างโอกาสให้กับศิลปินไทย เดี๋ยวเราเริ่มที่พี่กิ๊กก่อนแล้วกันครับ พี่กิ๊กเนี่ยอ่าอยู่ในวงการของ Auction นะครับ แล้วก็ภาพวาดมาอย่างยาวนาน ถ้าใครรู้จักเนี่ยพี่กิ๊กคือเบอร์หนึ่งเลยของประเทศไทยนะครับ เรื่องของ museum ถ้าใครเคยไปที่ museum หนึ่งสองเก้า อยู่ที่อ่าเขาใหญ่ตรง Ripsman เนี่ยก็จะเข้าไปดู museum ได้มีคอลเลกชันที่ไม่แพ้ใครในประเทศนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งทางด้านนี้มานาน เรามาเล่า background นิดนึงดีกว่านะครับ พี่กิ๊กครับทำไมถึงสนใจเรื่องของ เอ็น เอฟ ที แล้วมาร่วมกับ Bitkub ได้ยังไงนะครับ
จริงๆเนี่ยตั้งใจจะอยู่เฉยๆแล้วตอนนี้ แต่ว่าคุณท็อปตามไปถึงเขาใหญ่ค่ะไปดูพิพิธภัณฑ์แล้วก็บอกว่าเรามาช่วยกันทำ เอ็น เอฟ ที ดีกว่า เพราะว่างานของศิลปินไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติไหนในโลก แต่ศิลปินไทยยังไม่มีโอกาสเลยที่จะไปลงในไปขายที่ไหน ก็เลยคิดว่าเออเป็นโอกาสดีนะที่ศิลปินไทยจะมีโอกาสมาขายใน Bitkub เอ็น เอฟ ที ก็เลยตกลงว่าโอเคเราจะช่วยศิลปินไทยด้วยการที่เริ่มทำอันนี้ขึ้นมาค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็น่าไม่น่าจะมีใครทำแบบนี้มาก่อนในประเทศไทยนี่น่าจะเป็นที่แรกที่ทำเลยใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้ขอให้คุณพี่ตอบนะคะคุณพี่
คือหลังจากที่พี่กิ๊กนะครับตัดสินใจว่าจะไม่อยู่เฉยๆแล้ว พี่ก็เลยมาคุยว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกันดีก็เลยตกผลึกกันว่าบ้านเราเนี่ยนะครับก็จริงๆอ่ะงาน physical เนี่ยก็มีนักสะสมเนี่ยสะสมศิลปะกันอยู่พอสมควรแล้ว เอ็น เอฟ ที ก็มีนักสะสมอยู่จำนวนหนึ่งพอสมควรแล้วทำไมเราไม่เอาสองอย่างเนี่ยที่มีนักสะสมทั้งสองกลุ่มเนี่ยมารวมกันให้กลายเป็นสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นงานครั้งนี้มันก็เลยจะเป็นงานที่เราเรียกว่า Phygital ก็คือ Physical บวกกับ Digital นะครับคือผู้ที่ซื้องาน เอ็น เอฟ ที จากงานนี้ไปเนี่ยก็จะได้งาน Physical ผนวกไปด้วยหรือผู้ที่อยากได้งาน Physical ที่เนี่ยก็จะได้งาน เอ็น เอฟ ที ผนวกไปด้วยก็แล้วแต่ว่าใครชอบอะไรแต่ทุกคนจะได้งานทั้งสองแบบซึ่งงานทั้งสองอย่างที่ผนวกกันไปเนี่ยครับมันก็จะได้รสชาติแตกต่างกันซึ่งก็จะต่อยอดจากงานที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ยให้พิเศษขึ้นมายิ่งขึ้นอีกครับ
แล้วเรื่องของภาพวาดที่จะมา ให้ประมูลกันเนี่ย เอ่อมีความพิเศษยังไงบ้างนะครับ
ภาพที่เราเลือก curate นะครับมาประมูลในครั้งนี้เนี่ยเราพยายามจะเลือกอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับโลกดิจิทัลโลก Metaverse นะครับยกตัวอย่างเช่น ภาพที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นภาพ The Bull ซึ่งอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วภาพ bull ในความหมายของโลกคริปโตเนี่ยก็คือตลาดขาขึ้นนะครับนี่ก็คือเราก็เลยนำภาพ bull ซึ่งภาพนี้จริงๆไม่ได้เพิ่งวาด เป็นภาพที่วาดโดยอาจารย์ธงชัยศรีสุขประเสริฐ ซึ่งเป็นอาจารย์เป็นศิลปินระดับชาติ ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วภาพนี้วาดอยู่สักประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วแล้วล่ะแล้วก็ไปค้นหาภาพนี้และนำมาจากสิงคโปร์นะครับบินมาจากสิงคโปร์มามาถึงเมืองไทย แล้วเราก็ไปปรึกษาอาจารย์ว่าอาจารย์ภาพ bull กลับมาเมืองไทยแล้วอาจารย์ช่วยทำเป็นดิจิทัลเป็นเป็น เอ็น เอฟ ที คู่กับภาพนี้ได้ไหมอาจารย์ก็เห็นด้วยแล้วก็ได้ทำภาพ เอ็น เอฟ ที ดิจิทัลขึ้นมาคู่กัน เพราะฉะนั้นคนที่ได้ภาพนี้ไปนอกจากได้ภาพจริงแล้วเนี่ยก็จะได้ภาพ The Bull ซึ่งขยับเขยื้อนได้ ซึ่งส่งเสียงได้ ซึ่งจะมีอารมณ์ที่แบบขวิดได้นะครับ
ขวิดได้ขวิดได้ ขวิดได้
ดูยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ อันนี้คือตัวอย่างภาพ และข้างๆก็จะมีภาพอื่นๆที่ relate กับเรื่องคริปโตเรื่อง เอ็น เอฟ ที เช่น อย่างชิ้นนั้นจริงๆก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ Bitkub เช่นภาพนั้นคือภาพยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นภาพนี้เดิมทีใน เอ็น เอฟ ที ก็คือเป็นม้า แต่ว่าในภาพ painting จริงๆเนี่ยก็จะได้ภาพจากม้าเนี่ยพัฒนาต่อกลายเป็นยูนิคอร์นคนนี้ก็เป็นศิลปินที่ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะวันนี้คือว่าคุณเนียม คุณเนียมเนี่ย เป็นศิลปินที่ตาบอดสีน่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นสีที่เขาเห็นกับสีที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นคนละสีกัน คราวนี้เราก็เลยสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเนียมที่เป็นศิลปินตาบอดสีเนี่ยเขาเห็นสียังไง จึงเราจึงนำภาพอีกภาพหนึ่งมาคือว่าภาพ The Cloud ซึ่ง Cloud ก็คืออย่างที่รู้ว่า Cloud Computing ก็คือเป็นที่เก็บข้อมูลในโลก Metaverse หรือในโลกคอมพิวเตอร์ในโลกดิจิทัลนะครับ ภาพ Cloud เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีออกชมพูเรื่อยๆแดงๆ แต่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเราสงสัยไหมว่าเขาเห็นยังไง เราก็เลยไปใช้ระบบไปหาโปรแกรม เพื่อจะเปลี่ยนภาพปกติเนี่ยเป็นภาพที่คนตาบอดสีเห็นว่าเห็นยังไง แล้วเราก็เอาภาพนั้นมาทำเป็นภาพ เอ็น เอฟ ที ไปคู่กับภาพนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพที่ศิลปินเห็นอารมณ์ที่เขาเห็นกับอารมณ์ที่เขาเราเห็นเนี่ยว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่คือยกตัวอย่างแค่สามภาพนะแต่ในงานเนี่ยมีภาพต่างๆ ซึ่ง relate กับเรื่องเหล่านี้อีกมากมายครับ
แล้วผมเห็นว่ามันมีภาพหนึ่งที่เราใช้เทคโนโลยีตั้งแต่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เท่าไหร่นะพี่เกกเนี่ย
ที่สี่ก็คือภาพของคุณยุรีซึ่งเป็นชุดของสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ของไทย สิบเก้า สิบเก้า อันบางอันก็สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ว่าในโลกในโลกของดิจิทัลเนี่ยสัตว์พวกนี้ยังอยู่นะคะ นอกจากจะได้ physical แล้ว เอ็น เอฟ ที แล้วเรายังทำเป็นฟิล์มกระจก ซึ่งใช้เทคนิคตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เลยใช้กล้องแบบโบราณที่กลับหัว แล้วก็ใช้ห้องมืดทำก็จะได้ฟิล์มฟิล์มกระจกอันนี้ไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นจะได้ สาม อย่างทั้ง physical ดิจิทัลแล้วก็ได้ฟิล์มกระจก ซึ่งไม่มีใครเคยทำมาก่อนค่ะ ก็จะเกิดขึ้นที่ Bitkub เอ็น เอฟ ที เท่านั้นค่ะ
เสริมนิดนึงว่าคอนเซปต์ของงานนี้น่ารักมากคือศิลปินเนี่ยชื่อว่าคุณยุรีเกณฑ์สาคูนะครับเป็นศิลปินหญิง ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นที่เป็นศิลปินชื่อดังในประเทศไทยเลย ทุกวันนี้งานเขาดังไปถึงต่างประเทศเขาเพิ่งกลับมาจากงานเบียนาเล่ที่ฮาวาย ซึ่งงานเขาไปโชว์ในอเมริกา ชิ้นเนี้ยคอนเซปต์ของเขาคือเขาอยากจะเอาสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในประเทศไทย สิบเก้า ชนิดเนี่ยซึ่งเราไม่เห็นมันแล้วล่ะทุกวันนี้มันหายไปจากโลกนี้แล้วเพราะมันอยู่ในโลกนี้ไม่ได้ เหมือนมันต้องอพยพไปอยู่ในโลกเมตาเวิร์สเพราะฉะนั้นสัตว์หน้าตาพวกนี้มันอยู่ในโลกดิจิทัลมันก็ยังมีชีวิตอยู่สีสันสดใสอยู่ต่อไปได้ ในขณะที่โลกปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ไม่ได้แล้วมันสูญพันธุ์ไปหมด มันเลยอยู่ในสภาพของรูปฟิล์มกระจกสมัยรัชกาลที่สี่สมัยที่พวกสัตว์เหล่านี้ยังมีอยู่มากมาย แต่วันนี้เราไม่เห็นมันละแล้วก็จะมันจะอยู่ในอีกโลกหนึ่งเท่านั้นเอง มันทำให้คนตระหนักเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องอนุรักษ์สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณไม่งั้นสิ่งที่คุณมีอยู่รอบตัวคุณทุกวันนี้ในที่สุดก็จะหายไปเหลือแค่ภาพความทรงจำที่เป็นแค่ขาวดำอะครับ
เดี๋ยวถามคุณต้นบ้างดีกว่าครับ ซึ่งคุณต้นเนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบว่าเป็นคนที่ประมูลนะครับ เอ็น เอฟ ที นะครับมาอย่างยาวนานนะครับ อาจจะอธิบายปูพื้นให้กับเพื่อนๆที่ฟังเป็นครั้งแรกนิดนึงครับว่าทำไมมีความสนใจทางด้าน เอ็น เอฟ ที แล้วทำไมถึงอยากจะซื้อมันทำไมแล้วมูลค่ามาจากไหนแล้วทำไมเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ Bitkub จะจัดเนี่ยมันแตกต่างกับ เอ็น เอฟ ที อื่นที่เคยซื้อขายมาที่อื่น
จริงๆ background จริงๆ ผมก็เป็นคนที่ชอบศิลปะนะครับ แต่ผมอาจจะวาดรูปอะไรไม่ได้ไม่ได้เก่งเท่านะครับ ปกติแล้วปกติผมผมทำเรื่องกับเกมแล้วเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็รู้สึกว่าซึมซับมันตั้งแต่แรกว่าอวตารหรือว่าพวกรูปโปรไฟล์หรือว่ารูป เอ็น เอฟ ที ต่างๆเนี่ยมันมีค่ามันมีคุณค่าของมันและมันมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะครับ สมมติว่าเราอยากสนับสนุนศิลปินคนหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากสนับสนุนเนี่ยเราก็สามารถที่จะซื้อ เอ็น เอฟ ที หรือว่าซื้อเป็นรูปภาพที่เป็นศิลปะได้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเรื่องของของอวตาร เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันมีbackground หลาย ๆ อย่างก็คือว่าจริง ๆ แล้วพอเมื่อก่อนมันเป็น physical เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่รูปภาพที่เราวางไว้ในห้องใช่ไหมครับเรามีความภาคภูมิใจต่างๆ แต่พอมันเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเหมือนเปิดโลก อย่างที่บอกไปเมื่อกี้บอกมี Metaverse ใช่ไหมครับรูปต่างๆ ที่เมื่อก่อนเราเคยแบบว่าเราคิดว่ามันอาจจะอยู่แค่ในห้องเราอย่างเดียวเนี่ยแต่ต่อจากนี้ไปในอนาคตเนี่ยมันสามารถเอารูปของเราพวกนี้สามารถที่จะ import หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปสู่ในโลก Metaverse ได้ อย่างเช่นตอนนี้ Bitkub กำลังจะมี Bitkub Metaverse ใช่ไหมครับ เราก็มองว่าพวก เอ็น เอฟ ที ต่างๆ ที่อยู่ใน Bitkub Gallery หรือว่า Bitkub เอ็น เอฟ ที เนี่ยสามารถที่จะ import พวกไฟล์หรือว่าพวกรูปภาพ หรือแม้แต่เป็นพวกอวตารที่เป็นอาจจะเป็น สอง ดี เมื่อก่อน อาจจะเป็น สาม มิติได้ในอนาคตนะครับ ดังนั้นเราก็เลยมองว่าการที่เรา support ตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสร้างจินตนาการให้กับศิลปินของคนไทยด้วยแล้วบอกว่าอุ้ยถ้าเกิดว่าอันนี้มันกลายเป็นสามมิติหรือมันอยู่ในโลก Metaverse เนี่ยรูปพวกนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีจินตนาการอะไรมากขึ้น ผมก็เชื่อว่าศิลปินไทยต่างๆเนี่ยมีความที่สามารถที่จะไปสู่ระดับโลกได้รูปภาพต่างๆ ขายระดับโลกเป็นแสนเป็นล้านใช่ไหมครับ จริงๆแล้วตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าเราก็จะช่วยเข้ามาสนับสนุนศิลปินของคนไทยด้วยครับผม
จริงๆ แปลว่าถ้าสมมติผมซื้อรูปนี้หนึ่งรูปเนี่ย ผมจะได้ทั้ง physical painting นะครับ แล้วก็ข้างๆ เห็นไหมครับทุกทุกคนจะได้เป็น digital เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับแล้วเท่านั้นไม่เท่านั้นไม่พอนะครับ แปลว่าผมอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเอารูปเนี้ยปริ้นใส่เสื้อ ทำเป็นเสื้อยืดก็ได้ใช่ไหมครับ หรือจะทำเป็นหมวกก็ได้ เพราะว่าผมซื้อรูปภาพนี้แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องตกลงกับศิลปินนะครับ คนที่เราซื้อเนี่ย แล้วเท่านั้นไม่พอเห็นคุณต้นบอกว่าเราจะเอารูปสมมติรูปนี้เป็นรูปกระทิง อัปโหลดเข้าไปใน Bitkub Metaverse ได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อีกหน่อยจะมีเป็นรูปกระทิงนะครับ เดินอยู่ใน Bitkub Metaverse ที่จะเปิดตัวประมาณสิงหาใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ เราได้ต้องทั้ง Physical ทั้ง Digital นะครับ เอ็น เอฟ ที ทั้งอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเอาไปทำเป็น Merchandise ต่างๆ ล่าสุด Bored Ape Club นะครับ เป็น เอ็น เอฟ ที Project ที่ดังไปหมดทั่วโลกที่ หนึ่ง ตัวขายไป สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทแล้ว มีคนเอารูป Bored Ape Club ที่เขาซื้อเนี่ยไปพิมพ์ในถุง McDonald's อะไรต่างๆ เป็นถุง plastic bag นี่เราจะมีเป็น Digital Twin ที่เข้าไปอยู่ในโลกเสมือนของ Bitkub Metaverse ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาถามคุณออฟบ้างดีกว่าครับว่าอีเวนต์นี้เนี่ยที่จะจัดอ่าระหว่าง Bitkub กับ หนึ่งสองเก้า Museum เนี่ยจะเปิดให้ทุกคนมาประมูลกันวันที่เท่าไหร่แล้วแล้วลูกค้าจะประมูลกันยังไง ใช้เงินบาทหรือเปล่าในการซื้อใช่ไหมครับอ่ามันจะเป็นการประมูลแบบ English Auction หรือ Dutch Auction นะครับถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาร่วมเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆ งานนี้ก็เป็นงานที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ Bitkub เอ็น เอฟ ที ก็ได้มีส่วนร่วมในการประมูลที่เป็นรูปแบบผสมผสานนะครับ ทั้งที่เป็น Physical แล้วก็ดิจิทัลร่วมกันนะครับ ก็จริงๆ แล้วในงานครั้งนี้เราก็จะแบ่งงานประมูลเนี่ยออกไปเป็น สอง รูปแบบนะครับ ก็จะมีทั้งรูปแบบที่เป็นออฟไลน์นะครับที่ทุกคนเนี่ยก็จะเข้ามา auction นะครับ แล้วก็อาจจะมีรูปแบบของที่เป็นออนไลน์ซูมด้วยนะครับ ก็คือท่านไหนที่มีความสนใจอยากจะมาประมูลร่วมเนี่ยนะครับ ก็สามารถมาสมัครเพื่อที่จะมาร่วมประมูลเป็นตัว เอ็น เอฟ ที ออฟไลน์ได้นะครับ แล้วเราก็จะมีตัว เอ็น เอฟ ที ที่เป็นดิจิทัลนะครับ ก็คือสามารถเข้าไปประมูลที่หน้าเว็บไซต์ Bitkub เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็คนที่ประมูลเนี่ยก็จะได้ทั้งตัวที่เป็น Physical นะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวดิจิทัล เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเป็นการเปิด Experience ใหม่นะผมผมมองว่าจริงๆ แล้วโลก physical เนี่ยมันก็มีข้อจำกัดบางอย่างนะครับที่โลกดิจิทัลมันสามารถเสริมได้อย่างเช่นในเรื่องของการสร้าง experience ที่เป็นแอนิเมชันก็ขอให้ฝากติดตามนะครับในวันที่ เจ็ด ที่จะถึงนี้ครับ
วันที่ เจ็ด เดือน
เดือนพฤษภาคมครับ
พฤษภาคมนะครับจะเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่เราจะเป็นผู้นำนะครับในการผสมผสานระหว่าง
ครับ
digital art ใช่ไหมครับกับ physical art เข้ามาร่วมกัน โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า เอ็น เอฟ ที นะครับเดี๋ยวมาถามพี่กิ๊กนิดนึงครับ ความจริงทุกคนรู้ไหมครับพี่กิ๊กเนี่ยเกษียณแล้วนะครับนี่ <laughs> นะครับลุกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาเปลี่ยนแปลงวงการ painting ศิลปินไทย ซึ่งศิลปินไทยความจริงมี potential มากเลยใช่ไหมครับพี่กิ๊ก
มากเลยของเราไปดังในนิวยอร์กในหลาย ๆ ที่นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้รับการส่งเสริมอ่ะจริง ๆ แล้วมันไม่มีแพลตฟอร์มที่จะให้มาขายของได้ แต่วันนี้ศิลปินก็ตื่นเต้นที่จะมี Bitkub เอ็น เอฟ ที ให้เขาได้มาแสดงความสามารถนะคะ
จริงๆ พี่กิ๊กเคยโชว์รูปหนึ่งให้ผมดู เป็น painting ของคนญี่ปุ่นที่ขายมีมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งผมคิดว่าศิลปินไทยนี่เก่งกว่าเยอะนะครับรูปนั้นนี่ผมว่าศิลปินไทยก็ทำได้
อ่า ไม่จริง ก็มันไม่ได้แพ้แต่ว่าศิลปินไทยยังไม่มีโอกาสเอางี้ดีกว่านะคะก็
อ่า ขาดโอกาส
ก็ขาดโอกาสก็อยากให้มาดูเพราะว่างานเนี่ยจะโชว์ตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาถึงหกเลย
อ่า
งานประมูลจริงวันที่เจ็ดแต่ว่ามาดูก่อนได้เผื่อจะมา register ประมูลอะไรก็มาดูก่อนได้เลย
อ่า
แล้วมีอีกนิดนึงเรามีพิเศษคือคราวนี้เราจะมีรูป personal profile picture ด้วยแล้วรูปแรกที่เราจะเอาออกเป็นรูปคุณท็อปนะคะ ใครชอบเป็นการ์ตูนใครใครเป็นแฟนคุณท็อปช่วยมาช่วยกันประมูลอันนี้ด้วยนะคะจะเป็นตัวแรกที่เราออกมาที่เป็นรูปบุคคลค่ะ
จริงๆ อันนี้น่าสนใจมากครับ คือจะมีศิลปินท่านหนึ่งที่เก่งมากๆ ที่วาดรูปโปรไฟล์คนได้เหมือนมากๆ แล้วแล้วท่านเนี้ยเขาคิดเงินปกติเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
คือครั้งนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่คุณอาจารย์ศักดิ์วุฒิวิเศษมณีซึ่งณวันนี้ในประเทศไทยในวงการศิลปะทั้งหมดยกย่องให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งของการวาด portrait ในประเทศไทยอยู่ดีๆเรามีเงินเนี่ยเราไม่ใช่สามารถเดินไปหาพี่ศักดิ์วุฒิแล้วเขาจะวาดให้นะครับยากมากนะครับแล้วแต่ละชิ้นที่เขาวาดมาเนี่ยล่าสุดก็ประมาณเนี่ยครับห้าล้านประมาณที่ที่จะวาดหน้าบุคคลขึ้นมาคนหนึ่งแต่ครั้งนี้คนที่มาประมูลงานชิ้นหนึ่งในงานครั้งนี้พี่ศักดิ์วุฒิจะจะวาดรูปคนคนนั้นน่ะเป็นดิจิทัลขึ้นมาให้เป็นภาพเหมือนคนคนนั้นเลยแล้วก็ให้เป็น
ห้าล้านห้าล้าน
เอ็น เอฟ ที นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยภาพนั้นจะถูกพิมพ์ขึ้นมาบน canvas จริงๆแล้วพี่เขาจะวาดทับลงไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ให้เป็นหน้าคนนั้นให้ละเอียดขึ้นมาอีกแล้วก็ให้ painting ชิ้นนั้นอ่ะเหมือนคุณได้ painting ไปเลยจริงๆอ่ะไปด้วยเหมือนคุณได้รูปสองรูปเลยแหละพูดง่ายๆก็ถ้าให้ผมคำนวณก็ห้าล้านคูณสองอะครับ
โอ้โห โอ้โห
แต่แกคิดแกคิดสี่แสนแกคิดเท่าไหร่นะเริ่มประมาณสี่แสน
แต่ว่าเริ่มที่ถูกมาก ราคาเริ่มก็คือแบบครับ
เงินซื้อไม่ได้นะครับปกตินะครับมีเงิน ห้า ล้านก็ไม่ใช่จะทำให้กับทุกคน
ใช่
แต่งานนี้วันที่ เจ็ด เนี่ย ถ้าใครประมูลเนี่ยนะครับศิลปินท่านนี้เนี่ยจะวาดภาพของคุณทั้งเป็นดิจิตอลที่จะไปลงใน Facebook Twitter อะไรต่างๆ เป็นโปรไฟล์ของตัวเองเนี่ยบวกกับ physical ที่เป็นภาพ canvas ใหญ่ๆ โอ้โห ครั้งนี้นี่พิเศษสุดๆ อันนี้ได้ทุกคนไหมครับที่ประมูลหรือเฉพาะคน
เฉพาะคนเดียวที่ชนะเท่านั้นครับเขาวาดให้แค่คนเดียวครับศิลปินท่านนี้จะวาดให้แค่รูปเดียวของคนที่ได้ชนะแค่คนเดียวเท่านั้นครับ
รูปเดียวที่ชนะให้ชิ้นเดียว
อ๋อโอเคโอเค มันคือคือหนึ่งใน auction ที่
หนึ่งค่ะ
ใช่ครับ
สามารถที่จะมาประมูล option นี้ได้ให้ประมูล
ค่ะ
ใช่ครับ
ภาพ
ใช่
ใช
ภาพเห่มือนของตัวเอง โอ้ทุกคนเตรียมเตรียมเงินไว้นะครับ
ครับ
อ่าคุณออฟ เราจะประมูลกันต้องใช้วิธียังไงนะครับเวลาจะประมูล
ใช่ครับก็อย่าลืมอย่าอย่าลืมนะครับ ต้องเปิดบัญชี Bitkub Next ก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมเหรียญ KUB นะครับ เพราะว่าการประมูลครั้งนี้เราจะใช้เหรียญ KUB นะครับในการประมูลนะครับ ก็อย่าลืมเตรียมมาให้พร้อมนะครับ ไม่งั้นจะพลาดโอกาสนี้นะครับ
โอเค คุณต้นครับ แล้วถ้าสมมติเรามีเป็น Bitkub เอ็น เอฟ ที Marketplace ขึ้นมาเนี่ย แล้วเราจะช่วยศิลปินทำยังไงให้เราสามารถที่จะสร้างโอกาสให้กับศิลปินไทยที่ความจริงเก่งไม่แพ้กับคนญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่จะทำยังไงให้ให้ศิลปินเนี่ยได้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วทำไมอีเวนต์เนี้ยจะเป็นอีเวนต์ที่จะมาเปลี่ยนแปลงวงการศิลปินไทยทั้งหมดเลยครับ
ถ้าเราดูที่ตลาดต่างประเทศนะครับ ปกติเราก็จะมีพวกแกลเลอรี่ที่มันเป็นเว็บไซต์ที่เป็น Marketplace ใช่ไหมครับ จริงๆ Bitkub เองก็มี Bitkub เอ็น เอฟ ที Marketplace ใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้าณปัจจุบันน่ะเรายังไม่สามารถที่จะขายเป็นแบบว่าให้แต่ละคนขายกันเองกันได้นะครับ แต่สามารถมาเปิด store เพื่อจะขายให้กับเขาเรียกว่า primary market ที่ให้คนสามารถที่จะเข้ามาตั้ง store แล้วเดี๋ยวเราจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า อ่า Creator Studio นะครับที่ทำให้ทุกคนสามารถที่จะมาสร้าง เอ็น เอฟ ที ได้เองแล้ว แล้วก็มาขายอยู่บน Store ของ Bitkub เอ็น เอฟ ที ได้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าศิลปินบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากจะทำแค่เป็นให้เป็นรูปภาพเฉยๆ แต่เขามองว่าเขาอาจต่อยอดไปในเรื่องของธุรกิจได้ บางคนเนี่ยเริ่มทำ Picture Profile เอาไปผูกกับธุรกิจได้ เอาไปผูกคล้ายๆเหมือนเป็นตั๋ว หรือมันเป็นคูปองในการเข้าร่วมหรือ access อะไรบางอย่าง สิทธิพิเศษบางอย่างในการที่สามารถทำได้ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าศิลปินที่เป็นคนที่อยากจะวาดภาพที่มันที่มันไม่เหมือนใครใช่ไหมครับเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ยสามารถที่จะสร้างเป็นรูป หรือสามารถที่จะสร้างคล้ายเหมือนเป็นกลุ่มที่เป็นโซเชียลที่ทำให้คนสามารถที่จะเข้าไป access บางอย่างได้ เราเรียกว่า Social ดาว ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีฟีเจอร์นั้นนะครับกับ Bitkub เอ็น เอฟ ที ด้วย ดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าศิลปินต่างๆเนี่ยพอเขามีรูปภาพสวยๆ หรือมีอะไรต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่สร้าง community กับตัว Bitkub เอ็น เอฟ ที ได้ หรือแม้แต่ในอนาคตอาจจะมีเรื่องของ fractional ownership บางทีรูปภาพที่เป็นล้านเป็น สิบ ล้านบาท อาจจะแยกชิ้นส่วนสามารถที่จะให้คนสามารถถือครองศิลปะตัวนี้ได้มากกว่าแค่เป็นแค่เจ้าของคนเดียวนะครับ
อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยครับ fractional ownership ของ painting นะครับบางทีเราอยากจะเก็งกำไร painting นี้ร่วมกันแต่เงินไม่ถึง ticket size เป็นใหญ่เกินไป เราก็ chip in คนละเล็ก ๆ น้อยๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ถือร่วมกันเก็งกำไรร่วมกัน แล้วอย่าง Bitkub เอ็น เอฟ ที Gallery เนี่ยทุกคนสามารถมาดูได้นะครับ อยู่ตึก M Quartier ตึก Helix สองชั้นบนสุด เราจะมีชื่อของคนที่ประมูลชนะที่จะโชว์ที่ Gallery ของเราเป็นเหมือน Digital Museum เนี่ยพอหลังจากซื้อ Painting กลับไปแล้วเนี่ย ได้ Physical Painting กลับไปที่บ้าน แล้วก็ดิจิตอลเนี่ย เราสามารถที่จะโชว์ Digital เอ็น เอฟ ที เนี่ยมาอยู่บน Bitkub Museum ด้วยให้ทุกที่ทุกคนที่มาเที่ยวห้างเนี่ยจะรู้ว่าภาพนี้เนี่ยเป็นของใคร ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนปฏิวัติวงการนะครับการ museum เหมือนกันด้วย ไม่ใช่แค่ painting อย่างเดียว ซึ่งผมคิดว่าจะสร้างโอกาสให้กับศิลปินไทยเยอะมาก ผมจำได้ว่าพี่กิ๊กเล่าให้ผมฟัง มีศิลปินคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ที่ทิมคุกครับ ต้องบินมาเมืองไทยเพื่อที่จะซื้อภาพกับเขา ซึ่งผมเพิ่งรู้นะเป็นคนไทย
ใช่
คนไทยนี่เก่งมากๆครับ ตอนนั้นทิมคุกทำไมเขาถึงบินมาที่เมืองไทยกับซื้อกับศิลปิน
ใช่ เขาเขาเห็นรูปนี้แล้วเขาบอกว่าเขาชีวิตเขาเนี่ยแบบว่าทำแต่งานอ่ะไม่ไม่ไม่เคยมีวันหยุดเลยอ่ะมันเหมือนกับภาพที่เด็กไทยคนนี้วาดว่าแบบเป็นมันเหมือนวงเขาวงกตแห่งแห่งการที่แบบคิดแต่จะหาเงินนะไม่รู้จักใช้ชีวิตอะไรเงี้ยเขาบอกมันเหมือนชีวิตเขามากแล้วเขาบินมาเพื่อจะเจอแล้วสัมภาษณ์แล้วซื้องานนี้แล้วไปไว้ในห้องเขา
อืม
เขาบอกว่าชีวิตเขาต้องการที่จะแบบเตือนสติว่าแบบมันต้องมีวันที่เขาจะต้องหยุด
มันเป็นรูปอะไรนะครับ เป็นรูป
มันเป็นรูปแบบเป็นรูปคนสมองแล้วเป็นเขาวงกตแห่งความคิดคือวนอย่างเงี้ยคนข้างนอกจะเห็นว่าที่ที่จะ exit กระไดออกอยู่ตรงไหนแต่คนอยู่ข้างในไม่รู้วนวนขึ้นไปเรื่อยๆหาเงินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ศิลปินคนนี้ชื่อว่า
ชื่อวาน
ชื่อว่าอ๋อ
ชื่อวานอีกหน่อยเราจะหาวานก็จะเข้ามาอยู่ใน Bitkub เอ็น เอฟที
โอ้โห
นะคะในคราวหน้าเราไม่ได้ทำแล้วหยุดเลยนะคะ
โอ้โห
เราจะพยายามหางานดีๆเข้ามาให้ให้คนได้ซื้อตลอดไป
โอ้โห นี่บอกความลับ Secret ไว้ก่อนเลยนะครับว่าเราไม่หยุดแค่นี้
มี เราไม่หยุดแค่นี้แล้วเรามี Secret อีกที่แอบบอกนิดๆได้ไหมคะว่าสัตว์ที่จะสูญพันธุ์ใครได้เป็นมือแรกเนี่ยจะมี benefit เยอะแยะเช่นได้มาที่ M Social ได้เข้าพิพิธภัณฑ์ หนึ่งสองเก้า ฟรีเป็นต้นแล้วอีกหน่อยเขาอาจจะมีแฟนแล้วออกลูกมาอสัตว์พวกนี้อาจจะมีแฟนเราไม่อยากบอก
อ๋อ อ๋อ นี่เหมือนทามาก๊อตยุคที่แล้ว
อ่าอาจจะมีแฟนแล้วออกลูกมาเป็น benefit ของคนที่ได้ในเรายังไม่บอกละเอียด
โอ้โห
อ่า
สมมติซื้อน้องกระทิงตัวนี้
อ่าแบบว่าซื้อแรดแรดอาจจะมีแฟนแฟนออกมาล็อตสองจับคู่กัน
อ๋อ อย่างนี้เราต้องมาเดทกันที่ M Social
ออกลูกสอง ออกลูกมาสองอันแบ่งลูกกันอาจจะมี benefit อื่นอีกแต่ยังไม่บอกหมดวันนี้
โอ้โห อันนี้มันคล้ายๆไอ้โปรเจกต์ไอ้ Digital Cat ของอะไรนะ ที่มาเอาแมวมาผสมพันธุ์กัน แล้วมี ดี เอ็น เอ อันใหม่ออกมา ที่ประมูลกันตัวละหลายแสนบาทของ Ethereum Blockchain Crypto Kitty นี่ Crypto Kitty เวอร์ชันไทยนะครับ สามารถที่จะมาผสมพันธุ์กันนะครับ ออกเป็น painting อันใหม่ แล้วก็มี Digital เอ็น เอฟ ที ในอนาคตคงจะต้องมี utility เพิ่มขึ้นนะครับ ว่าทำอะไรได้อีกบ้างนะครับ คุณพีทมี secret อะไรอยากจะแชร์ให้กับทุกคนก่อนไหมครับ ก่อนที่จะมางานวันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดใช่ไหมครับอ่าพฤษภาคม
ครับจริงๆก็อยากจะบอกคือเนื่องจากผมเนี่ยก็อยู่ในวงการนักสะสมอยู่เป็นเวลานานนะครับผมก่อตั้งสมาคมนักสะสมศิลปะผมจัดบริษัทประมูลขึ้นมาซึ่งเราก็จับอย่างเชิงได้แล้วว่าเหมือนกับชีพจรของวงการศิลปะไทยเนี่ยตอนนี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับผมจัดงานประมูลมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสองครั้งเนี่ยยอดขายถล่มทลายแล้วก็คนกลุ่มใหม่ๆเนี่ยหันมาสะสมศิลปะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆงานศิลปะเนี่ยจริงๆเป็น alternative investment ที่ดีมากๆคนจะคิดว่างานศิลปะโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านมันแพงแต่จริงๆลองไปดูเพื่อนบ้านเราทั้งหมดครับประเทศไทยเราเนี่ยนับว่าถูกที่สุดเอาไม่ต้องไปดูอเมริกายุโรปหรือว่าจีนนะฮะเอาแค่เพื่อนบ้านพอเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียหรือรอบบ้านเราเนี่ยงานเขาเนี่ยแพงกว่าเราเป็นสิบ สิบเท่านะครับขึ้นแต่หลักร้อยล้านไปนานแล้วบ้านเราเนี่ยหลักสิบล้านนี่ถือว่าแปลกประหลาดนะครับงานบ้านเรายังถือว่าถูกที่สุดใน regional แต่ว่าฝีมือของศิลปินบ้านเราเนี่ยสู้คนอื่นได้สบายๆและจะแบบแอบบอกว่าบางทีมันก็อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่มันก็จะดูเข้าข้างตัวเองเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดตรงๆว่าบ้านเราเนี่ยวงการศิลปะเนี่ยอยู่ในช่วงตั้งไข่และกำลังจะเติบโตไปอีกมากมายวันนี้ถ้าเราเข้ามาทันแล้วเรามาดูงานที่เรา curate เลือกมาให้แล้วว่าศิลปินที่เลือกมาทั้งหมดเนี่ยเป็นศิลปินจริงจังซึ่งทำงานจริงจังและมีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีมูลค่าและมีคุณค่าชัดเจนเนี่ยลองมาเลือกดูแล้วผมเชื่อว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและจะไม่ผิดหวังครับ
ก็นี่ก็คือโอกาส
โอ้โห
โอกาสที่ N- จะมี Bitkub เอ็น เอฟ ที ศิลปินจะได้รู้จริงๆว่ามันซื้อขายกันเท่าไหร่ไม่ต้องผ่านมือใครเลยอันนี้ก็ถึงถือเป็นการเปิดโอกาสให้ศิลปินค่ะอันนี้พี่ว่าดีมากเลยค่ะ
อืม จริงครับ ทำไมเรามี e-commerce marketplace สำหรับเสื้อผ้าสำหรับขายครีมออนไลน์ ทำไมเราไม่มี marketplace สำหรับรูปภาพสำหรับศิลปินบ้าง ให้คนที่เป็น creator ของคอนเทนต์เนี่ยเจอกับคนที่ consume ของคอนเทนต์โดยตรงนะครับ
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่เรามีอันนี้ขึ้นมา
ใช่ช่วยเลย ใช่
นะครับ โอ้โห ผมนี่ตื่นเต้นมากๆ แล้วคุณวานจะมาด้วยใช่ไหมครับ
คุณวานคุณวานคุณงานคุณวานไม่มีแต่เอาคุณวานมาเชิญคุณวานมาเชิญวานมาเชิญวานมา
อ๋อคุณวาน นี่ใครอยากจะมาเจอใครอยากจะมาเจอศิลปินที่วาดรูปนะครับ ให้กับทิมคุกเนี่ย นะครับ วันที่ เจ็ด พฤษภาคมมาเจอกันที่ Bitkub M Social นะครับ งานจะเริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับพี่
งานลานประมูลจะเริ่มจริงๆตอนบ่ายสองนะครับ แต่ว่าจะเริ่ม registration ตอนบ่ายโมงครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้น หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยจะมีการ launch ผลงานต่างๆเนี่ยให้ประมูลล่วงหน้าก่อนได้ทางออนไลน์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็เข้าไปประมูลก่อนล่วงหน้าได้ แต่ถ้าอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศจริงด้วย ก็มาในงานมาในวันงานด้วยในวันที่ เจ็ด ตอนบ่ายโมงให้มาถึงที่นี่นะครับ แล้วงานจะเริ่มบ่ายสองจะมาสัมผัสจะได้เห็นความตื่นเต้นความสนุกสนาน แล้วก็บรรยากาศของการประมูลที่เข้มข้นผมเชื่อว่ารับประกันว่าไม่ผิดหวังครับ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝากนะครับอะไรไว้ให้กับเพื่อนๆทางบ้านอีก หนึ่งจุดสาม ล้านคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่า ศิลปินไทยเนี่ยเก่งมากๆ ประเทศไทยเลยมีเป็นประเทศที่มี creativity เนี่ยสูงมากๆเลย แต่ปัญหาก็คือ supply demand นะครับมันมันเป็น basic curve ของเศรษฐศาสตร์ที่เราจะทำยังไงให้ราคาของภาพวาดหนึ่งภาพเนี่ยสูงเหมือนกับที่ญี่ปุ่นหรือเพื่อนบ้านของเราได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าถึงลูกค้าจำนวนเยอะให้ได้ แต่ศิลปินไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าจำนวนเยอะให้ได้ ซึ่งผมคิดว่าการที่จะมี เอ็น เอฟ ที Marketplace นะครับ การที่จะมีอีเวนต์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับศิลปินไทย และจะปฏิวัติวงการนะครับภาพวาดให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วก็สามารถที่จะมี utility ใหม่ๆ ที่เมื่อก่อนวงการที่แล้วเนี่ยไม่เคยทำได้มาก่อน อย่างที่เราพูดไปเช่นรูปภาพเนี่ยสามารถที่จะมาเป็น membership นะครับของการเข้าคลับใดคลับหนึ่งได้ หรือกับการที่เราสามารถที่จะผสมเป็น Digital Twin มีเป็น Physical บวกกับ Digital ภาพวาดได้ต่ออีก ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนในอดีต และอย่างที่คุณพีทพูดไปว่าวงการนี้เนี่ยเมืองไทยเป็นช่วงที่เริ่มต้นแค่นั้นต่างประเทศเนี่ยไปไกลมากๆแล้วนะครับถ้าทุกคนสังเกตราคาของไวน์ราคาของนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นพวกเราเนี่ยแหละครับที่ สองถึงสาม ปีทำให้ราคาไวน์ขึ้น ราคานาฬิกาขึ้นราคากระเป๋าขึ้นกระฉูดเนี่ยก็เพราะว่าพวกเราชาวคริปโตที่เข้ามาในวงการกัน ซึ่งผมคิดว่าภาพวาดในเมืองไทยมันควรจะไปถึงจุดที่ตามเพื่อนบ้านได้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยศิลปินไทยเก่งมากๆ แต่ราคายังไม่ justify ยังไม่ถึงจุดที่มันเป็น fair equilibrium ของวงการนี้ ซึ่ง Bitkub ก็พยายามจะผลักดันให้ศิลปินไทยเนี่ยมีโอกาสเพื่อที่จะนะครับโตสามารถที่จะพัฒนาไม่ให้แพ้ต่างต่างประเทศนะครับซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะเป็นอีเวนต์ครั้งแรกเลยที่ทาง Bitkub กับ หนึ่งสองเก้า Museum เนี่ยจัดพร้อมกันเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จะมาปฏิวัติวงการนี้ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมากันนะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับหนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ เจ็ด มาที่ Bitkub M Social มาดูทุก painting มาจองในใจไว้ก่อนได้เลยนะครับแล้ววันที่ เจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มประมูลกันด้วยด้วยเหรียญ KUB นะครับก่อนที่จะจบ session นี้นะครับอยากจะฝากสักนะครับคนละหนึ่งอ่าอย่างนะครับไว้ให้กับเพื่อนที่บ้านฟังวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่คุณต้นก่อนละกันนะครับ
ครับก็จริงๆคุณท็อปก็น่าจะเหมือนจะพูดหมดแล้ว <laughs> นะครับก็จริงๆผมมองว่ามันเป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ศิลปินทั้งทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับก็จริงๆมันเป็นมันเป็นสิ่งใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วแล้วก็เราไม่ควรจะพลาดโอกาสแล้วเราก็มองว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คนไทยสามารถที่ครีเอทีฟเรื่องของภาพวาดเรื่องของศิลปินต่างๆใช่ไหมครับเราก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยแหละได้โชว์ฝีมือในระดับโลกบ้างนะครับแล้วก็ทำให้คนได้เห็นแล้วก็ Bitkub เองก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนแล้วก็ทำให้คนไทยได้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 ภาคภูมิใจกับศิลปินไทยนะครับผมขอบคุณครับ
ตลอดชีวิตนี่เป็นนักสะสมจริงๆนะคะ ที่ซื้องานดีมาเนี่ยไม่เคยผิดหวังสักครั้งเลยงานไม่เคยราคาลดเลยมีแต่ราคาขึ้นนะคะไม่ทราบมันจะอยากของซื้ออย่างอื่นมาอาจจะมีมีขึ้นมีลงแต่ว่างานศิลปะที่เลือกดีแล้วเนี่ยไม่เคยไม่เคยมีราคาลดเลยค่ะแล้วก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ซื้องานศิลปะในช่วงที่ราคายังไม่แพงเกินไปนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสที่ได้ช่วยศิลปินไทยเราให้แบบลืมตาอ้าปากต้องว่างี้เลยเด็กเด็กรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสจริงๆทั้งๆที่มีฝีมือนะคะก็มาช่วยสนับสนุนกันด้วยวันที่เจ็ดนะคะ
ขออยากเสริมนิดนึงนอกจากที่ Marketplace เนี่ยครับที่เกิดขึ้นใหม่ในเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะเป็นโอกาสให้ศิลปินเนี่ยได้พบกับผู้ซื้อโดยตรง แล้วก็กว้างขวางขึ้นทั้งในและต่างประเทศด้วยแล้วนะครับ การที่เรานำ Marketplace เหล่านี้มาอยู่ในการประมูลเนี่ยจะยิ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยที่ลังเลว่าจะกระโดดเข้ามาในวงการศิลปะยังไงเนี่ยรู้สึกอุ่นใจขึ้น ถามว่าทำไม เพราะว่าสมมติเราเคยสะสมนาฬิกาสะสมไวน์สะสมอะไรต่างๆ เรารู้ว่าของต่างๆเนี่ยมันต้องราคาเท่านี้ต้องซื้อแบรนด์นี้ต้องซื้ออะไรอย่างนี้ แต่พอเราจะเริ่มสะสม art อ่ะเราต้องซื้องานใครก่อนนะ เราซื้องานใครราคาควรจะเท่าไหร่ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันถูก eliminate ไปเลยทันทีด้วยวิธีการประมูล เพราะว่าเราจะประมูลจากราคาที่ต่ำที่สุดต่ำกว่าราคาจริงของงานนั้นด้วยซ้ำนะครับ แล้วเราก็จะมีราคา estimate ให้ว่าปกติงานของศิลปินท่านนี้เขาขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ แล้วคราวนี้คุณก็สามารถจะมั่นใจได้ว่าคุณซื้อของที่ดีเป็นของแท้แน่นอนและในราคาที่เหมาะสม คุณจะประมูลขึ้นไปเท่าไหร่ก็แล้ว แต่คุณก็มั่นใจเสมอว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่ตามคุณมายินดีจะจ่ายน้อยกว่าคุณแค่หนึ่ง step เพราะฉะนั้นนั่นคือราคาที่แท้จริงของมันไม่ใช่ราคาที่ใครก็ไม่รู้ตั้งชี้ฟ้าแล้วเราจะต้องไปจ่ายในราคาซึ่งเป็นราคาที่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยคือราคาที่แท้จริงของศิลปะในงานประมูลครับซึ่งจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถสัมผัสแล้วก็ได้กระโดดเข้ามาอย่างมั่นใจขึ้น แล้วก็ถึงไม่มีความรู้อะไรเลยก็สามารถสัมผัสได้แล้วก็ชอบอะไรแล้วก็ประมูลอย่างที่เราชอบนั่นแหละครับก็จะได้ของดีกลับบ้านแล้ว ซึ่งเรารับประกันว่าเราเลือกสรรมาแล้วอย่างดีครับ
จริงๆก็ฝาก Bitkub เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็จริงๆตัวการประมูลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับที่ Bitkub เอ็น เอฟ ที จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการเกิดขึ้นในงานที่เราร่วมกับ หนึ่งสองเก้า เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของตัว Creator Studio นะครับที่ให้ทุกคนเนี่ยศิลปินทุกคนเลยนะครับสามารถที่มาสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็เอามาขายรวมถึงประมูลใน Bitkub เอ็น เอฟ ที ได้นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับทางทาง หนึ่งสองเก้า ก็เดี๋ยวจะมีของใหม่ๆมีไอเทมใหม่ๆนะครับมาเปิดประมูลแล้วก็มาขายในนี้นะครับ ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
Bitkub เนี่ยเราก็ช่วยนะครับปฏิวัติวงการนะครับนางงามโดยการเอา เอ็น เอฟ ที เทคโนโลยีเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการช่วยสนับสนุนวงการฟุตบอลไทยนะครับโดยการเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยยกระดับนักกีฬาไทยนะครับวงการ e-sport นะครับที่เราก็ช่วยเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับ Metaverse อะไรต่างๆ แล้วตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่ Bitkub กับ หนึ่งสองเก้า Museum จับมือร่วมกัน ที่จะมาปฏิวัติวงการภาพวาด วงการศิลปินไทย เพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับศิลปินไทยเนี่ยให้ไประดับโลกให้ได้ สร้างโอกาสที่จะทำให้ภาพวาดเนี่ยนะครับไปถึงคนจำนวนมากให้ได้ แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆที่พูดไปนะครับว่าสามารถทำอะไรใหม่ๆได้แล้ว เป็นครั้งแรกในประเทศไทยก็ถ้าใครนะครับรู้จักเพื่อนๆที่อยู่ในวงการ painting artist ต่างๆ อย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะครับ เกี่ยวกับงานนี้อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ต่อๆกันด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะเข้ามาร่วมกันนะครับ ช่วยพัฒนาวงการ painting นะครับ วงการศิลปินไทย ให้พัฒนาให้ทันกับต่างประเทศ แล้วก็นำต่างประเทศให้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ